สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ สิวหรือไฟเนี่ยฮัลโหล คลิปนี้นะคะอยู่ในช่วงของดีจริงหรือจกตากันอีกแล้วนั่นเองนะคะโดยสิ่งที่มิวจะมาแกะให้คนได้ดูเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มิวสั่งมาจากเน็ตนั่นเองแล้วจะมาพิสูจน์กันว่าของเขาเนี่ยดีจริงสมชื่อตามตรงปกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะซึ่งคิวในวันนี้นั่นก็จะเป็นกล่องใส่ของนั่นเองนะคะที่มิวสั่งมาเนี่ยเพราะว่าลายเขาสวยมากเขาเป็นแบบหนังดูมีความว่าโอ้ดูแบบ มีดูแพงสวยหรูดูแพงแต่ว่ามาในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะก็คือจะเป็นกล่องใส่ของนั่นเองนะจ๊ะจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ประกอบยังไงบ้างนั้นเนี่ยไปชมกันเลยค่ะ เอาละทุกคนขออนุญาตเก็บผมนะคะแล้วก็คลิปนี้จะไม่ได้ใส่ไมค์ตรงนี้ด้วยนะไม่รู้ว่าเสียงใช่เปล่าแต่ว่าตะกี้มิวเช็คแล้วว่าน่าจะชัดอยู่นะคะก็ใช้เสียงนิดนึงก็แล้วกันเป็นแบบไมค์ลอยนะคะนี่เป็นไมค์จากโทรศัพท์โดยตรงเลยเนาะอ่ะเรามาแกะของกันนะคะทุกคนเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็น ห่อมาแบบนี้เลยอ่ะ ไกลนิดนึงมันไม่มีไฟด้วยนะคะจากรูปนะทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วมันจะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่ของแล้วก็มันจะนั่งได้ด้วยแล้วบางทีเขาบอกว่าเคลมว่ายืนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างทนทานเลยทีเดียวนะมิวก็เลยสั่งมาตอนโปร 6.6 นั่นเองนะคะทุกคนก็ได้ราคาดีอยู่นะไม่รู้ว่าเขาตั้งราคาไว้เวอร์จนเกินไปหรือเปล่ามันราคาแบบเป็นพันเลยอะแต่ว่าเขาเอามาทำโปรโมชั่นในราคาแค่100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะทุกคนเลยวันนี้ก็เลยจะมาแกะดูกันเลยนะคะหลังจากที่สั่งก็ได้ของประมาณ3 วันมั้ง 2-3 วันนะมันไม่ได้ซีเรียสมากตอนรอของนะคะก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่พอได้เนี่ยก็จะ โอ้ ทุกคนนี้ด้านหลังใช่ไหมแต่ด้านหน้าจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้ซื้อมาแบบราคา200 กว่าบาทเองนี่นะคะทุกคนตรงฝาบนมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะแล้วเราก็จะมาแกะข้างๆกัน คือห้องมิว่ามันจะเป็นแบบโทนน้ำตาลไงก็เลยเลือกสีน้ำตาลแบบนี้มานะคะ เฮ้ยสวยนะทุกคนดูสิ นี่แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยทีเดียวนะคะอันนี้นะแล้วถามว่าเป็นกล่องใส่ของยังไงนะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้คือฝาไว้ปิดนั่นเองอันนี้เป็นฐานด้านในนะคะวางไว้ข้างในเวลาประกอบเนี่ยก็ไม่ต้องประกอบทุกคนแค่กางนี้ออกมาเอานี้เป็นด้านหลังนี่ เนี่ยทุกคนแค่กางนี้ออกมานะเพราะว่ามันพับกันอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยตัวฐานมันเนี้ยยัดเข้าไป นี่นะคะ แค่นี้ก็ได้กล่องใส่แล้วเนี่ยข้างในแบบนี้เลย ประกอบไม่ยากจริงดูมาแล้วว่ามันทำได้นะคะแล้วเราก็เอาฝาเนี่ยทุกคน ปิดใส่ลงไป นี่แค่นี้นะคะ ได้แล้ว <laughs> ง่ายบอกง่ายจริง นี่นะคะเดี๋ยวไว้ข้างหลังดีกว่าทุกคนจะได้เห็นว่ามันแบบเป็นประมาณไหนมันจะเป็นประมาณนี้อ่ะนี่ ใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ชอบตรงที่ข้างบนเนี่ยมันมีความเหมือนเป็นที่นั่งอยู่ด้วย คือมันเป็นทั้งเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ แล้วก็เป็นที่เก็บของได้ด้วยนั่นเองนะคะ มันก็เลยไม่พลาดที่จะดูมานั่นเอง แต่มันก็มีอยู่หลายลายนะทุกคน มีทั้งแบบผ้าแล้วก็เป็นพลาสติกเป็นหนังแบบนี้ก็มีหนังเทียมแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยเราจะเลือกลายแบบไหนห้องตัวเองเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้มิวซื้อมา เดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะ เผื่อใครไปดูด้านล่างเนาะ มันเป็นแบบ Shopee แบบที่เป็น mall ด้วยนะของ mall ก็คือแบบของเชื่อถือได้แบบ รูงานคุณภาพอะไรเงี้ยทุกคน แต่ว่าซื้อมาตอนละราคาไงก็เลยไม่รู้ว่ามันจะแบบ ลดราคาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เราก็สามารถนั่งได้ด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมิวลองนั่งให้ดู นั่ง มิวหนักประมาณ50กว่าก็คือมันก็ยังนั่งได้นะ เดี๋ยวเรายืนให้ดูด้วยทุกคนว่าเป็นไง ถือว่ารับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะทุกคน แต่มิวไม่ทราบไม่รู้ว่าคนที่แบบหนักมากกว่ามิวจะรับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่หลักๆคือมิวจะมาใส่ของนั่นเองนะคะ ทุกคน สรุปเลยนะคะว่าสิ่งที่มิวได้มาในครั้งนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแบบนั่งได้เนี่ยนะคะ ก็ดีจริงนั่นเองนะคะ ทุกคนตรงตามปกแล้วก็งานคุณภาพด้วยนะคะ ทุกคนนี่พอเปิดมานะคะ ก็สามารถใส่ของได้อะไรได้นะคะดูแบบภายนอกค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนแล้วก็ ใส่ของทั้ง ของที่เราไม่ใช้หรือว่าไม่อยากให้มันแบบเกะกะที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไว้ในกล่องนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็ปิดนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ได้หรือไม่ก็เอาไว้นั่งตัดคอมหรือว่าเอาไว้วางโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เอามานั่งเป็น prop เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งในอนาคตมันจะเอาตัวนี้มาเป็นแบบที่นั่งเป็น prop ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วางกระจกอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมิวจะเอาไปใส่ของให้ดูนะคะ ว่ามิวจะใส่อะไรบ้างนั่นเองหลักๆเลยก็น่าจะใส่แบบเป็นเครื่องนอนที่ยังไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยที่ซักไว้เพื่อจะเปลี่ยนอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ว่าจะเป็นบิกินี่ก็ได้นะใส่ได้นะทุกคนเอาไปใส่ข้างในอะไรเงี้ยหรือถ้าแบบมันไม่พอก็อาจจะเอาไปใส่ที่แบบในตู้อื่นๆนะคะ โอเคค่ะทั้งหมดนี้นะคะ ก็มาแกะให้ทุกคนได้ดูแล้วสำหรับดีจริงหรือจกตานั่นเองนะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็เอาไปซื้อตามกันได้นะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะคะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ใช้ได้เลยเนี่ยจริงๆสวยด้วยเหมือนราคาแบบหลักพัน เฮ้ นี่นะทุกคนสิ่งที่มิวจะเก็บนะคะ ก็จะเป็นเครื่องนอนต่างๆนั่นเองนะคะ ถ้า มันยังเหลืออีกอาจจะแบบเก็บชุดออกกำลังกายเอยหรือว่าชุดบิกินี่เอยอะไรอย่างงี้ก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนแต่นี่ก็คือน่าจะพอแล้วแหละนะจ๊ะเอาไว้เก็บให้เป็นที่เป็นทางแค่นั้นเองนะคะทุกคนแล้วก็ เอาฝามาปิดนี่แค่นี้นะ เห็นไหมว่าเตียงสีเตียงมันเป็นสีน้ำตาลอะไรเงี้ยสีฟูกสีผ้าห่มอะไรก็เลือกสีน้ำตาลมาให้เข้ากับ ห้องนั่นเองนะจ๊ะ ดีงามค่ะ